สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอย่าหาทำค่ะวันนี้นะคะใครที่อยู่ภายใต้หน้ากาก
นึกว่าจะใส่หน้ากากแต่งหน้า
พักก่อนวันนี้นะคะเห็นเราใส่หน้ากากฮาโลวีนมาอย่างนี้แน่นอนต้องไม่พ้นเทศกาลที่จะใกล้ถึงเร็วๆนี้
ลอยกระทง
ฮาโลวีนสิโว้ย
อ้าว
ฮาโลวีนจ้านี่วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าแบบมือใหม่แบบมือใหม่หัดแต่งเลยเพราะว่ามินเองก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าแต่งหน้าเก่งหรือแบบว่ามีความสามารถอะไรนะคือเราก็งูงูปลาปลาแต่ว่าสรรหาอยากแต่ง <laughs> วันนี้นะจ๊ะเรามี reference อยู่ว่าเราจะแบบมาลองแต่งหน้าดูแบบเผื่อใครแบบว่าสนใจอยากลองเอาไปแต่งบ้างอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยว แป๊บนึงต้องมี prop
พอบเยอะมาก
เยอะมากเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเพราะว่าอุปกรณ์เนี้ยคือเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนนะสาวๆทุกคนมีอยู่แล้วสามารถเอามาแต่งได้สามารถเอามา MakeUp แบบนิดนึงให้มันเข้าธีมเข้าเทศกาลกันหน่อยเนาะ
แล้วถ้าเกิดผู้ชายอยากแต่งอะครับเขาไม่มีแบบเครื่องสำอางอะต้องทำไง
ถ้าผู้ชายไม่มีเครื่องสำอางก็ไปหาซื้อสิจ๊ะถ้าจะแต่ง
แบบมีเป็น liquid กับแบบไวท์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
<laughs> คือ ก็ได้ก็ถ้าจะทำอะ
<laughs>
อุปกรณ์ที่เรามีแต่งหน้าง่ายๆอย่างลิปสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่มีลิปสติกแท่งเดียวเราก็สามารถแต่งให้มันเข้าธีมได้เลยนะไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงนี่คือ reference ที่จะลองเอามาแต่ง
ใช่
อ่ะมันจะมีทั้งแบบสวยแล้วก็แบบ
แบบไม่สวยเหรอ
ก็คือหน้าสด
อ๋อ <laughs> ไม่เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าตอนแต่งออกมาอะไรจะดูเป็นฮาโลวีนมากกว่ากัน
ใช่ใช่ใช่อ้าว โอเค reference ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่ตรงนี้เนาะรูปแรกติ๊ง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 
ใช่ใช่ ขึ้นยัง ขึ้นละอ่ะขึ้นให้ละ
โอเคเราจะแบบเอาแบบลุคสวยๆก่อนให้แบบมีแบบแดงๆความจริงอ่ะเราไม่มีเลือดไงแล้วความจริงถ้าเขาแต่งมันจะต้องมีเลือดปลอมอะไรอย่างงี้ถูกไหม
อ่า เลือดหมูไหม
เลือดในหัวมึง
<laughs>
<laughs> อะไรวะ โอ๊ยอันนี้คือเราจะลองเอาลิปสติกเนาะง่ายๆดูก่อน
อืม
ท็อปแป๊บคือไม่อยากหยิบกระจกขึ้นมาเลยอะคือหยิบกระจกขึ้นมานี่คือแบบซิ่งกระจก20 บาทจ้าสวัสดีจ้าสาวๆ
ต้องเซ็นเซอร์หน้ามันเนี่ยต้องเซ็นเซอร์หน้าไหมไม่ต้องใช่ไหม
คือแบบไม่อยากจะถือขึ้นมาเลยอะก็เขินอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความจริงถ้ามีลิปสติกที่แบบเป็นสีแดงแบบแดงแจ๋นๆเลยคือจะ
แดงจันจัน
ใช่จะเลิศมากแต่ว่า
แดงเขาเรียกว่าแดงอะไรแดงเลือดเป็ดเฮ้ยเขาเรียกนะแดงเลือดนก
ใช่มันคือสีแดงเลือดนกอุ้ยตายแล้วแก ฉันลืมเอาเครื่องสำอางสิ่งสำคัญของฉันมา
นั่นก็คือ พาเลทอะเหรออ้าวอย่างนี้พาเลทอยู่ไหนอะ
เดินขบวนอยู่
จริงไหมเนี่ย
พาเลทขอโทษไม่ได้เอามา
<laughs> คือว่ามันอยู่บ้านเลยเหรอ
อยู่บ้านแต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วนะคะคือต่อให้เราไม่มีอะไรนะ
ไม่เป็นไร <laughs> อายชาโดเออ
ต่อให้ นี่กูมาทำอะไรเนี่ย
<laughs> ถามใครวะเนี่ยถามคนที่ไม่ได้แต่ง
ต่อให้เราไม่มีอายแชโดว์แต่เราก็สามารถแต่งหน้าได้
อ่า
อันนี้คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามากเลยนะ
ก็คือเดี๋ยวจะต่อยตาตัวเองเอา
ขอยืมหมัดสักหมัดนึงหน่อยวะ เราเล็บของเรานี้ก็คือแต่งหน้าออกชมพูชมพูส้มๆเนาะแต่งมาเลยจ้ะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะ นิดนึงปัดไปก่อนปัดไปก่อน
อ่ะ เดี๋ยวแบบซูมให้ดูซูมซูมให้ดูซูมให้ดูซูมซูมซูมไปซูมไปซูมไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปอีกโอ้ย
เงี้ยวโอ๊ยฟันเหลืองหมดแล้ว อ่ะแล้วจากนั้นนะจ๊ะเราใช้ลิปสติกวาดเลยนะเปรี้ยวเวอร์เฮ้ยหรือว่าเราใช้แบบแต่ทางที่ดีถ้าใช้แบบแท่งอ่ะมันจะค่อนข้างแบบว่าวาดลำบากทางที่ดีเราใช้แบบนี้ดีกว่านี่จ้าแบบเป็นซองเลยเป็นแบบเป็นน้ำ
แบบเป็นซองก็คือใช้ซองกรีด หน้า
เอาจริงอ่ะไม่น่าเลยมึงอ่ะไม่น่าเลยอ่ะเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
งืดงืด งืดเสียงเอฟเฟกต์ตอนปาดงืด
เงือกเงือก
งืดมีดีเทคนิคไหมครับผมการปาดอย่างนี้
ไม่มีค่ะ
ก็คือปาดลงไปเลย
เทคนิคอย่างเดียวคืออย่าให้เข้าตา
อย่าให้เข้าตา
<laughs> ขนาดพอ สาวๆที่แต่งหน้าอยู่แล้วก็แบบพอทำกันได้แหละฉันว่านะ
อาจจะทำได้ดีกว่าด้วยอะไรอย่างนี้เขาคงแบบช่ำชอง
ใช่ใช่ใช่หลายคนอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะ
แต่ว่ามาดูเป็นอุทาหรณ์แปลว่าอย่างเงี้ยอย่าหาทำ
อย่าทำ
<laughs> อย่าหาทำไอในเล็บของเขาเนี่ยมันคือรอยน้ำตาเหรอ
โอ้ย ใช่ไหมนี่ฉัน
มันเป็นน้ำตาเลือดใช่ไหม
เลยว่าใช่เลือดที่หลั่งริน
ทำไมคุณออกมามันดูเหมือนเพนนีไวท์
โอ้ยคือยังไงอะ ได้ปะ
ได้นะได้อยู่เหมือนแบบแม่นาคตอนที่แบบร้องไห้ตอนที่พี่มา
เพื่อให้เกียรติ reference ที่กูแบบเอามาด้วย เสียหมด แล้วก็อาจจะแบบทาปากสีนี้นิดนึงก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้วก็เอาอันนี้แท่งเดียวจบคือทาปากต่อด้วย ได้ปะอันนี้คือลุคแรกลุคต่อไปจะไม่มีแล้วเมื่อย นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเงียบแบบนี้ถึงเราจะแบบเป็นสาวที่แบบว่าร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดนะคะแต่ว่าส่วนอื่นของเรายังต้องปังอยู่
นั่นก็คือ
คิ้วต้องอุย
อ๋อคิ้วแล้วไป
อย่างอื่นอุยก็ได้นะปัดมัสคาร่าก่อนเพราะว่าตาของเราจะเป็นส่วนที่แบบเด่นที่สุดเนาะจากที่แบบเราทำ MakeUp ตรงนี้เราต้องปัดมัสคาร่าด้วย จะเป็นยังไงแบบบางทีมันอาจจะแบบออกมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่ดูว่าอย่าหาทำนะแบบเนี้ย อ่ะจบง่ายๆลุคแรกของเราเสร็จแล้ว มาอีกลุคนึงนะจ๊ะภาพอีกลุคนึงอยู่ที่ทางนี้เลยจ้าคือเราจะแบบวาดต่อเลยดีปะ
แต่ว่าอีกลุคหนึ่งก็ต้องลบก่อนปะ
ลบดีกว่าแล้วอาจจะแบบลบข้างนึงออกลบข้างนึงแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ ฮาโลวีนแล้วเหรอเนี่ยยัง
ยัง โอ้โห ยังจ้ายังจ้า
แล้วก็ลบออกมา
อันนี้ยังหลงเหลืออยู่ยังหลงเหลือ MakeUp อยู่
ลบออกมาเฮ้ยแต่งสวยจังเลยนะคะเนี่ยเนียนเชียว
อ๋อหน้าสดค่ะ หน้าสดจ้า
ปล่อยผีของจริงค่ะ
เราจะลบออกแค่แบบเฉพาะตรงที่เรา paint เนาะ ป่านี้ก็ไม่ต้องลบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราวาดต่อเติมอีกนิดหน่อยง่ายๆมาอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพของเราอีกรอบนึงเนาะลุคที่เราจะแต่งลุคที่2นั่นเองนะจ๊ะมาอย่างแรกเรามองว่าไอ้ตรงเนี้ยคือเขาจะเด่นเรื่องตามากแต่ว่าเราติดปัญหาอย่างหนึ่งคือเราลืมเอา palette มาเราลืมเอา palette ตามาฉะนั้นมันจะไม่มีสีดำแต่ว่าที่ปัดแก้มของเราเนาะใช้ที่ปัดแก้มของเราในการแบบว่าทาสีเปลือกตา ลงแก้มก่อนคือความจริงอะเขาไม่ได้ลงแก้มมันก่อนหรอกแต่ว่าอยากลง <laughs> คือในกล้องเราก็ไม่รู้นะว่ามันส้มมากน้อยแค่ไหนแต่คือตอนเนี้ย ส้มจริงๆนี่จ้าเพราะว่าจากใน reference เนาะมันมีวิงวิงอยู่ซึ่งอันนี้สาวๆหลายๆคนก็อาจจะมี palette นี้ไว้เป็นที่ครอบครองนะจ๊ะนี่เวอร์วิงมากไม่ไหวแล้วแม่วัตนาเบ้ มือใหม่นะคะมือใหม่ไม่ว่ากัน มันก็อาจจะแบบไม่ได้ออกมาตาม ref เท่าไหร่แต่เราจะเน้นไปเรื่องของการ paint มากกว่าแล้วกันเนาะ จากนั้นนะจ๊ะเราจะใช้นี่จ้าอายไลเนอร์นั่นเองกรีดตาก่อนคือเอาจริงที่เป็นคนที่กรีดตาไม่เก่งเลยคือเป็นคนที่แบบบางทีก็แบบกรีดตารู้สึกว่าแบบหน้าไม่เข้าอ่ะแต่บางคนที่แบบกรีดตาขึ้นนี่คือเฉี่ยวเวอร์นะก็จะแบบดูแบบเปลี่ยนลุคไปได้เลย <laughs> ไม่อยากส่องหน้าตัวเองตอนนี้เลยคือตาแบบ
<laughs> เปล่งประกาย
คือตาสั่นมากอะตาสั่นไม่ไหวแล้ว ใครที่มือใหม่นะคะเรื่องการแบบปัดกรีดตาเนี่ยคือต้องค่อยๆจริงๆนะเพราะว่า อย่าไปรีบไม่งั้นมันจะพัง แบบนี้
ผมก็เคยกรีดนะแบบนานละ
กรีดตาเหรอ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
อยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนะครับวินมอเตอร์ไซค์โอ๊ย
<laughs> นึกว่าจะไม่ชงซะแล้ว
โถเอ้ ย ปัดข้างนี้เสร็จแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าอีกข้างหนึ่งจะเท่ากันหรือเปล่า <laughs> นี่ก็แบบเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะ นี่แล้วก็เราอาจจะเอาลิปตัวสีแดงอันที่เราใช้ของลุคที่แล้วเนี่ยมาวาดขอบตาข้างล่างก็ได้ให้มันดูดุขึ้นเราจะเริ่มวาดจากเส้นข้างบนก่อนเนาะเอาอายไลเนอร์วาดขึ้นไปเลยจ้า หรือถ้าแบบหัวมันแบบไม่แหลมมันก็ใช้อันนี้เกลี่ยเกลี่ยเอา แต่เขาดูในเล็บคือมันดูสวยมากเลยนะแต่พอมันมาอยู่ตรงหน้าฉันแล้วมันดูตลกตลก มันดูแบบบ้งอ่ะ คือนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเขียน อายไลเนอร์อ่ะมันก็เลยจะแบบ
เออเนี่ยสวยแล้วเนี่ยเออไม่เห็นเออเป็นธรรมชาติเลย
เอ้ย ใช่ไหมรู้สึกแบบ ไม่เสียเวลาที่แต่งหน้าเลย <laughs> อะไรวะเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะไอ้ผู้ที่เป็นชาวล็อกอะ
<laughs> วงเหมือนวงนี้เขา
วงเมทัลเหรอ
ใช่ใช่มันมีวงชื่อวงคิส
ว้า
<laughs> เป็นวงของญี่ปุ่น
พอได้ปะ ไม่ว่าต่อแล้วนะ ไม่ว่าต่อแล้วนะเหลือปากใช่ใช่เหลือปาก
<laughs> เหลือปากไงเหลือปากไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วลุคง่ายๆเนาะแค่แบบอายไลเนอร์แท่งเดียวนะจ๊ะลุคนี้แค่นี้เราก็ผีแล้ว <laughs> แค่นี้เราก็คือเข้าธีมฮาโลวีนเรียบร้อยแล้วจ้า
ไหนโชว์หน้าหน่อยจึ๊บ อือหือ สวยจริงๆเลยครับใยแมงมุมข้างหลังเนี่ยเรียกว่าที่ซื้อมา
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs>
แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริคแต่งหน้าฮาโลวีนง่ายๆแบบอย่าหาทำ <laughs> หลอกหลอกสามารถใครที่แบบว่าชมแล้วรู้สึกว่ามันก็ง่ายดีนะก็สามารถเอาลองไปแต่งตามกันดูได้นะจ๊ะแล้วก็ฝากด้วยนะจ๊ะสำหรับช่อง TakeMe Scoop นะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe หรือไม่ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่าเวลาเรามีข่าวสารอะไรออกมาใหม่ๆเนี่ยเราจะได้มาอัปเดตแล้วก็รู้ทันก่อนคนอื่นเลย Facebook ของเราด้วยนะคะ Facebook @TakeMeFanClub ค่ะหรือ Line แอดของเรา @TakeMeClub นั่นเองแล้วอยู่ข้างล่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคราวหน้าเราจะมีอีกไหมว่าอะไรที่มันแบบว่าอย่าหาทำอ่ะแล้วเราจะมาทำแล้วแบบพอทำเสร็จแล้วแบบ อย่าหาทำดีกว่าลองมาดูกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า